สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อค่ะเด้อ วันนี้กีจะพามาทำ หมูมะนาวคะน้าต้นใหญ่ กรอบๆจากสวนเลยค่ะ เป็นเมนูรวมญาติที่แสนอร่อยแซ่บๆเลยค่ะทุกคนค่ะ อันดับแรกเราก็เอาคะน้าหั่นปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วก็ไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ เย็นจัดนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาโรยพักไว้ค่ะ คะน้านี่จะหวานมากเลย ช่วงนี้ก็จะหน้าหนาวก็จะ
มาหนูคนให้เร็ว
คะน้าก็จะเยอะหน่อยนะคะที่สวน นั้นเราก็มาต้มน้ำร้อน เนี่ยเราต้มน้ำร้อนแล้วก็เอาหมูลงแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ
คนเลยค่ะ
ต้องน้ำร้อนๆนะคะ แล้วก็เอาหมูลงแล้วก็ปิดไฟเลย วิธีการทำให้หมูแบบไม่แข็ง หมูก็จะนุ่มน่าทานนะคะ มันเป็นหมูสดเนาะ แล้วก็คนคนทิ้งไว้สักพักค่ะ แล้วเราก็ไปทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบสามรสค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมไว้ คะน้าน่ากินมากๆเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ เมนูรวมญาติแสนอร่อยแซ่บๆของเรา คะน้านี่จะเป็นคะน้าแบบ ลำใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆค่ะ กรอบๆ แถวหมู่บ้านนี่เขาก็จะปลูกกัน เกือบทุกครัวเรือนเลยค่ะ เยอะมากๆเลย พอลวกหมู พอเอาพอสะดุ้งนะคะ ถ้ามันสุกมากเนื้อหมูมันจะแข็ง เอาพอเนื้อหมูสะดุ้งแล้วเราก็เอามาราด พร้อมเสิร์ฟใส่กับ คะน้าที่เตรียมไว้กรอบๆเลยค่ะ ถ้าใครมีคะน้านึกเมนูไม่ออกก็สามารถเอามายำ ใส่กับหมูได้นะคะ ถ้าอยากได้หมูสับ หรือว่าฮอทดอกหรือว่ากุ้ง หมึกเป็นยำคะน้าทะเลอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่เป็นยำ หมูมะนาวคะน้ากรอบ ลำใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ หวานกรอบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ปั่นเรียบร้อยแล้ว สะดวกปั่นก็ปั่นนะคะ สะดวกโขลกก็โขลกนะคะ เอาตามรสชาติที่ตัวเองชอบเลยค่ะ แต่ของเราก็จะเป็นเผ็ดเปรี้ยวหวาน น้ำลายสอแล้วค่ะพี่น้องจ้า แล้วก็เทราดเลยค่ะ พริกกระเทียม มะนาว ปลาเกลือนิดหน่อยผงชูรส น้ำตาล นะคะ ปั่นรวมกันค่ะ ออกสามรสรากผักชีกระเทียมใส่ลงไป น่าทานไหมคะทุกคน มาค่ะ มาทานด้วยกัน แซ่บๆ เมนูรวมญาติ ไม่มีอะไรทำกินกันก็เนี่ยค่ะ คะน้ารำใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ แซ่บๆ ปลูกเองกินเอง ต้องกินกันหลายๆคนนะคะ ถึงจะอร่อย ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง kaykai พาแซ่บพี่น้องจ๋าวันนี้ก็มีเมนูแซ่บๆมานำเสนอพี่น้องทุกคนให้ได้ลองทำดูนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย ขอให้ทุกคนมีความสุขกายสุขใจ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ